กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายนะคะในช่วงของ The One Man Show และในช่วงนี้นะคะแน่นอนเลยว่าเราเนี่ยจะเชิญแขกรับเชิญที่เป็นหนุ่มฮอตนะคะแล้วก็หนุ่มที่เจ๋งหนุ่มที่แปลกไม่เหมือนใครแน่นอนตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้ว แปลกแล้วไม่เหมือนใครด้วยดีเจยักษ์ขับไปซี่ใหญ่เลย อ่ะประมือให้กับแขกรับเชิญของเราด้วยนะคะพี่เต๋า Sweet Mullet
เฮ้ยเราต้อนรับเขาผิดอ่ะ
โอ้
เขาก็ไม่ขนาดนั้นแหม
วันนี้พวกเราเตรียมชุดนะคะ มาเตรียมตรีมนี้โดยเฉพาะเลยเพื่อพี่เต๋า
ครับ
จริงๆ
เป็นเกียรติมากครับ
จริงๆเป็นคนเรียบร้อยแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยมาก
เหรอครับ
ทำไมวันนี้เราถึงเชิญพี่เต๋ามา
เพราะว่าวันนี้เนี่ยธีม rock ของเราเข้ากับพี่เต๋าเป็นอย่างมาก และพี่เต๋าก็เข้ากับธีม rock ของเราด้วย
คือเราตั้งใจแต่งตัว
เราตั้งใจ
เพื่อ ธีมเพื่อที่จะเชิญเขามาแล้ววันนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับอีกหนึ่งอาชีพ คืออาชีพนักร้องนั่นเองแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นนักร้องแบบว่าสตริงป๊อปอะไรอย่างเงี้ย
เขามาเป็นวงนะ
เขามาเป็นวงแต่ให้เชิญเป็นวงก็กระไรอยู่
ไม่ได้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 
อย่างนี้ต้องเรียกว่าวง Sweet Mullet เนี่ยเป็นแนวเพลงแนวไหนคะ
เป็นแนว rock ครับ
เป็นแนว rock เลย
เอากุญแจไหมคะ
โอ้โห ช่วยมาขายหน่อยก็ดีนะ
จัดมากุญแจ
เพลงที่ติดชาร์ตเพลงอะไรบ้าง อย่างเช่นยกตัวอย่าง
ก็เพลงตอบครับ
ฉันจะตอบทุกคำถาม
ได้
ที่มีอันนี้
ให้เธอ พลอยร้องได้พลอยร้องได้
พลอยร้องแล้วหนูร้องเนื้อพี่เขาผิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฉันจะตอบทุกคำถาม
โอ้โห ร้องเพอครับร้องเพอครับ เสียงดีครับเสียงดี
เห็นปากหวานแบบนี้ปกติเจ้าชู้ไหม
หน้าแดงด้วยอ่ะ
ได้พลอยอะแดง
พลอยหน้าแดงเห็นได้ชัดเลยอ่ะ
อย่านะพลอยแพ้นะ
ไม่สบายหรือเปล่าครับ
ความจริงแล้วแกแอบชอบเขาหรือเปล่า
ไม่
ตัวแดง
โอ้โห
เออมันแดง
กินพาราหน่อยไหมครับเป็นไข้หรือว่าอะไรนะ
ไม่ปกติเป็นคนเจ้าชู้ไหมคะ
ก็นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยยอมรับ
ไม่จริงหรอก หนุ่ม rock ส่วนใหญ่จะเจ้าชู้
เหรอครับ
แต่เขาไม่นิดหรอก
เอ้ย rock นี่ก็คือคนเดียวนะ แต่เดียวเดียว
โอ้โห
เดียว
ปกติผมจะแบบว่าเวลาคุยกับใครก็คุยทีละคนอะไรอย่างเงี้ย
ก็วางปุ๊บก็คุยคน
ไม่คุย
อ๋อตอนนี้พี่เขาโสดพี่เขาบอกตอนนี้พี่เขาโสด
ช่วงเช้าคนหนึ่งกลางวันคนหนึ่ง
ไม่ใช่นะครับ
เย็นคนหนึ่ง
เออ
เหนื่อยเนาะ
อันนั้นเหนื่อยไปครับอันนั้นเหนื่อยไป
เห็นเจ้าชู้แบบนี้แล้วมีสเปคไหมคะสเปคผู้หญิง
ต้องเป็นสาว rock หรือเปล่า
เป็นแบบไหนสเปคเป็นแบบไหนคะ
คือ คือสเปคผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นสาว rock
ต้องเป็นผู้หญิง
รูปร่าง
คือจริงๆจะยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้เหรอคะ
ใช่ใช่ขอให้แบบคุยรู้เรื่อง
หวานหวานได้ไหม
แต่ผมชอบ
คุยยังไงคะ
ยังไงนะฮะ
วันนี้กินข้าวยัง
อันนั้นเขาก็คงจะหนีไปหมดแล้ว
นะสาวหวานได้ไหมสาวหวานแตกต่างจากบุคลิกเราอย่างสิ้นเชิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คิดว่าได้ไหม
ผมเป็นคนเชื่อเรื่องหยินและหยาง หมายถึงว่าแบบตรงข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนที่ดิเซย่ากับนิกกี้เป็นอยู่
ยินหยางยินหยาง
เพื่อมาเหมือนยังไงดีเหมือนให้
เติมเต็มเหรอ
ใช่ครับให้มาเป็นสมดุล
นี่นิสัย พี่เป็นคนไงนี่เอาอย่างนี้ดีกว่านิสัยพี่เป็นคนยังไง เป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงป้าเวลาเราทำเพลงอย่างเงี้ยเราต้องแบบอยู่เงียบๆคนเดียว แต่ว่าถ้าสมมติแฟนแบบงงงิงงงงิงเราจะรำคาญเขาไหม
พลอยเลยใช่ไหม
โอ้โห
ไม่อันนี้
หมายถึงไง
เอ๊ยยังไงยังไง
พลอยตีเข้าโกนะ
ก็
รำคาญไหม
ก็ไม่ถึงกับรำคาญ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ถึงกับรำคาญครับไม่ถึงกับรำคาญแต่ว่าผมเวลาคิดงานหรือว่าแต่งเพลงก็ต้องนั่งอยู่คนเดียวอยู่แล้ว ใช่ครับก็ต้อง
แกถามคำถามตัวเองชัดๆเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะงั้นให้คนอื่นถามบ้าง
อยากรู้เนี้ยในเมื่อชอบสาวๆแล้วใช่ไหมก็อยากรู้ว่าคิดว่าเวลาจะมองผู้หญิงอ่ะเห็นส่วนไหนเซ็กซี่ที่สุด
ครับ ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะมองผู้หญิงที่ตาก่อน
ยายเดินมาด้วยนี่ก็ไปไกล
โอ้
ยายไม่มองมองแต่ตา
ไม่ได้ก็มองตา
จ้ะ
ต้องตาชั้นเดียวหรือสองชั้นคะ
ละเอียดเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยว
ใส่คน
ให้เติมเต็มก็ต้องสองชั้นถูกปะ
มีคนตาด้วยไหมคะ
เออ
คือผมเนี่ยจะมีปมด้อยคือผมเนี่ยเป็นคนตาเล็กอย่างเงี้ยตาชั้นเดียว
กากินัง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาผมสเปคผู้หญิงที่ผมชอบ ผมจะชอบ
ตาโต
ใช่
ก็เขา
ตาโต
เต็มไง
ตาหวานๆเนี่ยผมจะชอบมาก
ตาชั้นเดียวหนูเห็นพี่มีตาสองชั้น
โอ้โหอันนี้ไม่ได้นอน
อ๋อ ก็คือจะชอบผู้หญิงตา โต
ใช่
เดินมาเนี่ยมองตาก่อนเลย
ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ดูท่าเดิน ไม่เป็นไร
ชอบหมวยหมวยชอบหมวยหมวยหรือชอบเอ้ยไม่ใช่สิคือมันจะมีตาโตแต่ว่าหน้าหวานหวานกับตาโตแบบหน้าคม
ถามละเอียดเนาะ
ไม่อยาก
อะไรอย่างนี้
ก็ว่าไป
ก็ชอบแบบนี้ฮะ
แบบไหน พออย่าโกรธพออย่าโกรธ
ไม่แบบนี้ก็ชอบเหมือนกัน
ยังไงเราก็อยู่ใกล้กว่า
ตัวเธอจะใกล้แต่ใจฉันกับเขาใกล้กว่ากันเยอะ
หัวใจเขาอยู่ข้างซ้ายอ่ะ
โอ้ โห อันนี้ยอมนะอันนี้ยอม
ใจฉันตกกันเลยยะ
โอ้โห
แสดงว่าชอบทำงานก่อนดีกว่า เราเป็นนักดนตรีอย่างนี้ใช่ไหมมีส่วนที่แบบเฮ้ยฉันมองผู้หญิงคนนี้อยู่อ่ะมันจีบง่ายขึ้นบ้างไหมมีบ้างไหมคะ
ความเป็นนักดนตรีของเรา
เพราะอย่างเราไปดูคอนเสิร์ตนะมันจะต้องมีสาวที่แบบ
พี่เก๋หรือเปล่า
เวลาดูคอนเสิร์ตนี่ท่าเมื่อกี้เลยท่าแบบเมื่อกี้เลย
ไม่เป็นคุณอ่ะเป็น
ยิ่งกว่านี้ค่ะ
เป็นคุณ
เป็นคนที่ชอบไปดูแบบเวลาคนดูคอนเสิร์ตเขาจะมีท่าเต้นอะไรของเขา
ฉันเชื่อ
แล้วเราก็จะยืน
มีสาวประเภทนี้เพราะเมื่อกี้ก็จะมีสาวสองคนตบกันแย่ง
ใช่
ฉันเชื่อ
อย่างน้อยเขาก็รู้แล้วไงเป็นนักดนตรีก็รู้แล้วว่าคนนี้ชอบแล้วเราจะทำยังไงส่วนไหนที่แบบ ทำให้ได้อ่ะทำไม่ได้แล้วโดน
เขางงอีกแล้วอ่ะ
คือ
มีส่วนในการจีบสาวได้ง่ายขึ้นไหมไง
สำหรับผมรู้สึกว่าก็ไม่ได้การเป็นนักดนตรีเนี่ยไม่ได้ทำให้แบบจีบผู้หญิงได้
ง่ายขึ้น
ได้ง่ายขึ้นเลย
เพราะว่าเห็น
ไม่ง่ายแต่ได้ไม่ยากใช่ไหม
โอ้โห
ส่วนมากมันก็จะเหมือนกับว่ามีผู้หญิงคือเข้ามาก่อนเพราะว่าสมมติเล่นดนตรีเนี่ยเขาจะดูแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือสาวๆก็ปลื้มๆก็แบบมองอยู่ข้างล่างก็ชอบนะอะไรอย่างเงี้ย
จะบอกว่าปกติก็ จีบไม่ยากอยู่แล้วหรือเปล่า
คือเวลาที่ผมไปเล่นดนตรีเนี่ยเวลาผมไปเล่นคอนเสิร์ต คือมีคนมากรี๊ดมีคนมาชอบ ก็มีจริงครับแต่ว่า คือเขาก็ปลื้มแบบ
ผลงาน
ใช่ครับ
อ๋อมากกว่าไม่ได้ปลื้มแบบว่าโปรดเอาตัวฉันไป
อย่าว่าไปสมัยนี้ผู้ชายกับผู้หญิงเท่าเทียมกันเขาก็จะมีความคิดเห็นไงว่าฉันชอบฉันก็อยากจะจีบก่อนมีความคิดเห็นยังไงกับผู้หญิงที่เริ่มก่อนอะไรเงี้ยเป็นฝ่ายลุกอะไรเงี้ย
สำหรับ
แบบพลอยอะค่ะ
ไอคนที่นั่งอยู่เฉยๆนะจ๊ะ
<laughs>
คิดยังไงคะกับผู้หญิงที่เริ่มก่อน
อันนี้คำถามนี้คือผมรู้สึกว่า ไม่ เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกครับ ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันแล้ว
ใช่ใช่
ใครเริ่มก่อนนี่ไม่เกี่ยว มันอยู่ที่ผลโอ้โหถูกครับถูก
จริงๆ
อยู่ที่ผลลัพธ์ครับ
นั่งเฉยๆนี่มาเลย
ขอยิงหลายดอกเหมือนกันนะฮะ
หลายดอกแต่เดี๋ยวนี้ผู้หญิงผู้ชายเท่าเทียมกันแล้ว
ใช่ครับ
ไม่แปลกถ้าผู้หญิงจะเป็นฝ่ายเลือกฝ่ายเริ่มก่อน
ใช่ครับอยู่ที่ผลลัพธ์มากกว่า
แม่ดำคิดว่าตัวเองจะตอบสนองดีไหมคะ
ยังไงนะฮะ ยังไงนะฮะ
ก็หมายถึงเขาลุกมาแล้วก็ตอบสนองด้วยการรับแบบไหนอะไรอย่างนี้
ปกติตอบสนองผู้หญิงทุกคนหรือเปล่า
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ยาก
ให้ยืมนิ้วได้ไหม
มีพลาดไปสักหนึ่งคนไหมมี
ตอบยาก เลย คือ
ไหม
เวลาคือ
เป็นเปอร์
เวลา
ความจริงค่ะขอความจริงค่ะ
ครับคือเขามาดีผมก็ดีตอบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้เจ้าชู้รักทุกคน
เอา
รักทุกคนเหรอครับ
เอางี้ดีกว่าพี่เต๋าในเมื่อพี่เต๋ามารายการ Allure ของเราแล้วนะคะ อยากจะให้พี่เต๋าเนี่ยร้องเพลงจีบสาว Allure สักหนึ่งเพลง
ว้าว
พี่เต๋าจะร้องเพลงอะไรคะ
เนี่ยเมื่อกี้ครับ
ไม่ใช่
เพลงอะไรนะ
ที่ร้องกันตอนต้น
อ๋อ
อยากฟัง
ไม่รู้ร้องยังไง
เราร้องผิดเรา
ร้องไม่เป็น
อยากท่อนหนึ่ง
สักท่อนหนึ่ง
ลองแล้วมองหน้าด้วยนะ
อ่ะช่วยร้องด้วยแล้วกัน ฉันจะตอบคำถาม ฉันจะบอกแต่คำว่า เธอต้องการความรักที่ดีคนนี้นั้นมีให้เธอ
อย่าแย่งกันนะอย่าแย่งกันเราร้องกันเยอะ
แค่ฟังแค่นี้ขวัญก็รู้สึกว่าระทวยไปหมดแล้ว
โอ้
อยากคู่แข่ง
อะไรไม่ฉันชอบฟังเพลง
ไม่มีอะไร กุ๊กเกลบอกว่าของขวัญได้ที่นะแพ้ข้างหลัง
แต่มีในวงพี่บางคนเขาฝากความคิดถึง
ใช่ใช่ใช่คนนั้นเขาเป็นมือเบสนะ
ข้อมูลดีเหมือนกันนะฮะ
ข้อมูลเราแน่นค่ะ
มีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ
รู้ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่พี่จุดๆๆคนนั้น ตามของขวัญมาเป็นเวลา 3 ปี
3 ปีเลยเหรอ
ถึงเราจะไม่เคยเจอกันสักครั้งแต่ก็ขอบคุณที่ติดตามผลงานมาตลอดรักเสมอค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยจริงๆเจอหน้าคนไหน
เป็นผู้หญิงที่ทอดสะพาน เป็นผู้หญิงที่ทอดสะพานได้เก่งมาก
3 ปีนี่หมายความว่าตั้งแต่มะพร้าวเนี่ยมันเขียว มะพร้าวมัน
จนตอนนี้มันหล่นลงแล้ว
จ้ะ
ก่อนไปอยากให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกมาครับผม
ค่ะ
ในต้นมีนา
โอ้พอดีเลย
แล้วก็
ใกล้แล้ว
อีกวันที่ 21 กุมภาเนี่ยครับ จะมีหนังสั้นเป็นเรื่องจริงของ Sweet Mullet ครับทำกันเองเล่นกันเองด้วย
สอยที่ไหน
ติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามได้ที่ YouTube ครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาโพสต์ไว้ที่ facebook.com/sweetmullet ครับผม
อย่าลืมเข้าของเฟซบุ๊กของเราด้วยนะ Allure แฟนคลับด้วยนะพิมพ์ไว้ด้วย
ได้
ตารางงานแสดงคอนเสิร์ต เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนก็สามารถเข้าไปดูได้เลย
ใช่ครับที่นี่ครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณพี่เต๋ามากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนที่
จ๋าเธอจะพูดอะไร จะบอกว่าวันนี้หมดรายการแล้วเพลงมาไล่
ใช่แล้วบอกว่าตอนนี้ขอจบรายการวันนี้เพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าให้สาวๆ ไปตบตีแย่งชิงกัน แต่ว่าก่อนไปนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะคะ กับนี่เลย Allure Magazine ค่ะ
Allure ดอกจัน3369
.mthai.com ค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะก็นี่เลยค่ะ www.alurechannel.mthai.com นั่นเองค่ะ สามารถไปติดตามสาวๆได้นะคะ พวกเรา Allure ทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้ไปก่อนไหมน้องพลอย
ค่ะไปค่ะ วันนี้นะคะเราไปค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉันจะตอบทุกคำถาม